สายบรรทุกนะคะคันนี้เลยกับ Mitsubishi Triton ผ่อนแค่ ห้าพันสามร้อย ค่ะทุกคนค่ะ คันนี้เป็นรถปีใหม่นะจ๊ะ คันนี้เป็นรถปีใหม่เป็นรถปี สองพันสิบเก้า บอกแล้วว่ามีหลายสีนะสำหรับใครนะที่ดูมาจากคลิปคันสีเทาคันนี้มีสีขาวนะคะทุกคนค่ะ หน้าใหม่โฉมใหม่ตัวสวยๆแบบนี้ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาดูที่ล้อหน้าค่ะ ล้อหน้าเป็นล้อกระทะนะคะ ยางถ้าไม่พอใจเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่แล้วที่ด้านข้างรถนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะทำให้น้องดูไม่จืดชืดนะ ส่วนกระจกนะคะ ฟิล์มกระจกเฮ้ยเดี๋ยวเนเน่ปิดติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะคะสำหรับใครจองกับเนเน่วันนี้นะข้อขึ้นให้ใหม่แล้วนะคะ เป็นข้อแป๊บประปานะจ๊ะใช้งานกันแบบยาวๆง่ายๆนะคะ ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน ส่วนคันนี้นะคะล้อด้านหลังนะ เป็นล้อกระทะผ่านะคะ แล้วก็ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู น้องอาจจะดูเคลอะนิดนึงเพราะว่าน้องยังไม่ได้อาบน้ำนะทุกคนน้องเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาดูด้านหลังด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยแม็กไลเนอร์นะคะ เป็นของ Mitsubishi Triton นะคะ ยังสวยแบบนี้เลย ยังสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ คันนี้นะย้ำกันหน่อยว่าผ่อนแค่ ห้าพันสามร้อย เท่านั้น ผ่อนแค่ ห้าพันสามร้อย เท่านั้นนะคะ ตลอดปี หกห้า ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ภายในสวยมากนะคะ พลาสติกยังไม่แกะ คุณเห็นอะไรไหมพลาสติกยังไม่ได้แกะนะคะ และดูเลขไมล์ค่ะ คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่เองคันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่นสี่ร้อย ค่ะ คันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่นสี่ร้อย นะจ๊ะทุกคนค่ะ อยากได้รีบจับรีบจองกันเลย มาตามมาดูกันต่อที่ห้องเครื่องค่ะ คันนี้นะห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะคันหน้าเดิม ของเหลวภายในเครื่องนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดแล้วนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ ย้ำราคากันหน่อยค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนแค่ ห้าพันสามร้อย ตลอดปี หกห้า เลย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะใครอยากได้นะโทรหาเนเน่ได้เลยเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอจ้ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก และเบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม ห้า หก ห้า หก นะคะ อยากได้รีบโทรเข้ามานะจ๊ะ คันนี้คันสีขาวแบบนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ อยากได้รีบโทรเข้ามาจองเลยจ้ะ เบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอ ย้ำกันหน่อยชอบคันนี้ไม่อยากพลาดคันสวยๆแบบนี้นะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เนเน่ด้วยนะคะ นึกถึงรถบ้านนึกถึงรถมือสองต้องนึกถึงเนเน่จากสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า